Mahidol Open House twenty twenty-four.
นะคะก็จะพาทุกคนไปดูงาน Open House ที่มหิดลศาลายากัน New Admission ที่พี่จะพาไปดูวันนี้นะคะ ก็คือที่อาคารสิริวิทยา โดยทางเข้าหน้าค่ะนะคะน้องๆก็จะพบกับจุดลงทะเบียน แล้วก็จะมีแนะนำชมรมเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยทุกคนเข้ามาก็จะเห็นคนเยอะแยะมากมายเลย M U Admission ก็จะจัดด้วยกันอยู่ สาม ที่นะคะ แล้ววันนี้พี่ก็จะพาไปดูที่อาคารสิริวิทยาชั้น สอง พอเข้ามาในงานนะคะ น้องๆก็จะพบกับเกณฑ์รับสมัครของ ที แคส หกแปด แล้วก็บูธของคณะต่างๆเลย โดยในงานก็จะมีการแนะนำวิธีการใช้เว็บของ ที แคส หกแปด นะคะ แล้วก็วิธีการ search หาข้อมูลหลักสูตรที่เราสนใจอยู่นะ ในงานก็ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นแค่นักเรียนหรือนักศึกษา ผู้ปกครองก็สามารถเข้ามานั่งฟังด้วยได้นะ ในงานก็ไม่ได้มีเฉพาะหลักสูตรของปอตรีเท่านั้นนะคะ ในนี้ก็จะมีสถาบันต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมหิดลอยู่ด้วยนะ เผื่อใครสนใจก็เข้ามารับฟังได้เลยนะ ถัดมาอีกนิดนะคะ เราก็เจอกับพี่พยาบาลมาสคอตจากคณะพยาบาลศิริราชนะคะ วันนี้พี่ก็จะต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย งาน Mahidol Open House ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เราติดตามคลิปต่อไปได้เลย